อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขทั่วหน้ากันเถิด คำกรวดน้ำ อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้า นางสาวจันทารารัตน์ วรรณเขต ได้สวดย่อพระกันตปิฎกนี้ ขออุทิศถวายกุศลแด่คุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ และอุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณ และเทพเทวดาทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน เบื้องบนตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกา จนถึงที่สุดพรหมา เบื้องล่างตั้งแต่อเวจีขึ้นมา จนถึงมนุษย์โลกโดยรอบสุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตอามา ตลอดทางอินทร์ พรหม ยม ยักษ์ คนธรรพ์ นาคา พระพิรุณ พญายมราช นายนิรบาล เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่โพสพ พระเพลิง พระพาย พระภูมิเจ้าที่ เพื่อนสารสัตว์น้อยใหญ่ เจ้ากรรมนายเวร ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้อุทิศไปนี้ จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในปัจจุในปัจจุบันและอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเถิด พุทธังอนันตังธัมมังจักวารัง สังฆังนิพพานะปัจจโรโหตุ คำอธิษฐานขอพรพระ ข้าพเจ้า นางสาวจันทรรัตน์ วรรณเขต ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออนุภาพ ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว จงเป็นภาระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้ามีความสุข ความเจริญ และเกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้ ชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานในอนาคตกาลโน้นเถิด พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ไฟในร่างกายของข้าพเจ้านางสาวจันทรัตน์ วรรณเขต ขอถวายแด่พระพุทธเจ้าเข้าถึงพระนิพพานศัตรูมารกรรมเวรอย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศลจงมาบังเกิดสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานธารณะทำความสำเร็จกิจที่ตั้งใจมหัศจรรย์นำทั้งปวงธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ลมที่ข้าพเจ้าหายใจเข้าออกส่งไว้ซึ่งนางสาวจันทรัตน์ วรรณเกตขอถวายแด่พระธรรมเจ้า เข้าถึงพระนิพพานทุกวิตกเศร้าหมองอย่ามีมาผจญเดชะพระกุศลจงมาบังเกิดสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ให้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมหาศาล เป็นทานธารณะทำการงานสำเร็จมหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ อนาคตปัจจุบันของข้าพเจ้านางสาวจันทารัตน์ วรรณเขตขอถวายแด่พระสังฆเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า เข้าถึงพระนิพพาน บาปทั้งหลาย กรรมทั้งหลาย เวรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย อย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศลจงมาบังเกิดสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ตั้งแต่วันนี้ให้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานธารณะ ตั้งใจทำอันใดให้สมปรารถนามหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้านางสาวจันทรวรรณเขตขออัญเชิญ เทพยดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีจริงถึงสิบหกชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดจนกระทั่งภูเขาเหล่ากาภูมิสถานวัดวาอาราม ที่อยู่ของข้าพเจ้าล้วนคนดีมีวิเศษมาประจำปกปักพิทักษ์รักษาภัยภัยอันตรายภายนอกภายในกอบขันธสันดานของข้าพเจ้านางสาวจันทรัตน์วรรณเขตปรารถนางานเงินเกียรติยศชื่อเสียงอันหนึ่งอันใดที่ข้าพเจ้าต้องการสิ่งนั้นๆอย่าขัดข้องในใจให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการตั้งแต่วันนี้สุขโขโหมิ ต่อไปเป็นคาถาเงินล้านนะคะ